มาเบิ่งอัดพระเด้อพี่น้องมาเบิ่งอัดพระเช้านี้เด้อยามเช้าๆสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนเด้อมื้อนี้ ยามเช้า มาเบิ่งพ่อค้าอัดพระ พี่น้องบ้านเฮาลางคนก็กำลังไล่ควายออกไปเลี้ยงเด้อพี่น้อง นี่เด้อ ตอนเช้าๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ควาย มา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  อ้วนดีเด้อควายอันย่านคนนะมาอะไรมา มามาเนี่ย นี่ควายเป็นหน้าแต่ยายนี่ไหม บอกว่าเอาเฮ็ดคอกไว้หน้าซะวะ แต่ว่าเฮ็ดคอกไว้หน้าซะโอ้ยจะตัวอ้วนเนาะกล้วยผูกล้วยเถิก ครับพี่น้องอาชีพ ชีวิตเจ้าหน้าบ้านนอกก็จังซี่ละเด้อไล่กล้วยไปหน้าเออ เออไล่กล้วยไปเลี้ยงโอ้ปัดปัดปัดขายบ่ละบักผูขายบ่ละนั่นน่ะ <laughs> ขายเด้อบักผูมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ นั่นน่ะบ่ว่าเหรียญเด้อขายอีหลีเด้อน่ะ อัดกรอบพระต่อเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งอัดกรอบพระ ตลาดพระเคลื่อนที่เด้อบัดตลาดพระเคลื่อนที่
ตลาดพระเคลื่อนที่
อืม เหรียญบาทเหรียญห้าสิบตังค์เหรียญห้าเก่า เหรียญบาทเก่าก็มีเด้อพี่น้องเหรียญบาทเก่าเนี่ย
ห้องฟ้าเด้
เหรียญบาทเก่า รูปหงส์อย่างดีนั่น รูปเรือหงส์สมัยเก่าโบราณหลวงปู่ทวดหลวงปู่แหวนหลวงปู่ผางมีหมด อืมหนังนี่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 
หนังช้าง หนังช้าง
นี่ที่หนังช้าง นี่ก็หนังช้างเด้อพี่น้องเด้อหนังช้าง
น้องช้างน้อง
อ๋อ นั่นน้องช้าง
มาจากทรงธนบุรีพุ่น
อ๋อยายเฒ่าเอาหยังล่ะยายเฒ่าอยากเอาหยัง
ตุ้มหู
จุ่มหู
อ่าตุ้มหูตุ้มหูช้างปะ
เบิ่งซื่อๆ
อ๋อเตี๋ยเรียกเอาเลยเอาเลยมักเด้อได้เรียกเอา
สายหาดแล้ว
ซื้อสายหัดแล้วอันหนึง
นี่ใส่ใส่ใส่ไป
นี่
ใส่เบิ่ง ใส่เออนั่นเตี๋ยอ๋อนี่ที่สายหัดโบราณน่ะ
สายละร้อย
โอ้สายหัดโบราณนักการเด้อนี่สายหัด
ขายให้ผู้เฒ่าผู้แก่ ขายแพง
เอาใส่เบิ่งดูใส่แบบใดเวลาใส่ ใส่ให้เบิ่งแหน่น่ะเหน็บจังไดเหน็บจังได
ตะขอช้างตะขอเงินตะขอทอง
เหน็บจังได อ๋อ ตั้งแต่เตี๋ยโอ้นี่เหน็บเหน็บไว้
นี่นะอย่าง
เออ
เอาหยังล่ะมะลิ ฮะมะลิเอาอะไร
มาเบิงมาเบิง ส่วนเขามาเบิง
ถ่ายรูปไม่นั่งถ่ายรูปี
เอาหยังอ ก
โอ้นี่ก็เฮ็ดกรอบพระ
ไม่นั่งใส่
นี่เด้อพี่น้องสร้าง สร้างกรอบพระโอ้ตัวน้อยๆกันใส่ได้เด้อโอ้พระหยังนอนไหม โอ้อมแล้วหอได้มันนี่พระมุ่น มันน้อยเฮ็ดไปถ้าอมเด้น ฟันบ่เข้าแต่ได้น้อยนี่เนาะ
ไปเลือดสลิงตัว สักเอามันก็หัวได้สันตัวไม่เห็นเขาแสดงหนังสิ
อืม เนี่ยนอฝีมือฝีมือ อัดกรอบพระเคลื่อนที่เด้อเนี่ย มีวัดกระเป๋าผ้าอีก มีวัดถุงยามใส่ของอีก
ขายไปนี่เขาจะจ้าได้ เขาก็ประกาศจอดขาย
โอ้ยมาขอคนไปจอดที่แบบที่นั่น
เออพวกหนึ่งว่าจอดพวกหนึ่งแลนขายจะมาประกาศน้ำท่าน
สามทางคุณ
อืมอืม
เขาบ้านก็
ไปปลัดชีกไปนั่น
ไผ
ปลัดชีก
ไผปลาชิกอะ
เนี่ยถ้าสิมาหันราคาได้
ไผโอ้นี่ผักไม้นะพี่น้องนี่ผักไม้ ผักคูน ผักย่อม เด้อผู้ใดได้ไปสิเป็นสิริมงคลเด้อผักคูนผักย่อม
ครับ
ไปไว้บ้าน ผักย่อมกับคนนิยมผักคูนกับคำคูนเด้อเพิ่นว่านี่ผักลักโอ้นวดผักลัก นี่เด้อผักลักนี่ผักลัก กาฝากผักลักนั่นล่ะ เอออันนี้
เอาหยังเหมือนน้ำมันสิ
อันนี้ของดีนะพี่น้องอันนี้ของดีเห็นบ่เนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเขาเอิ้นปลัด <laughs> อันนี้ปลัด
ยาย
โอ้ปลัด
นางเฮี้ยงกันดี
ปลัดแต่หัวบ่แดงว่าปลัด
เอาเป็นปลัดอำเภอนี่ปลัดชิก
ปลัดชิก
เออว่าปลัดอำเภอ
โอ้วันปลัดอำเภอปลัด
ปลัดอำเภอกับอยู่อำเภอพุ่นละดีปลัดชิก
โอ้ <laughs> ปลัดชิกดิ
ค้าขายดี
เออ
หอยร้านก๋วยเตี๋ยวผู้ใดมาซื้อก็
โอ้ยจะมางามเลยวะ
ได้
เอองามมาสมัยเก่าโบราณนะ ของสมัยเก่าโบราณนะ
ตาหอยแต่นี่ตาหอยนะ
ได้ว่าไปยัย
บ่บ่ได้
บ่ได้ติเออ พ่อใหญ่มาแต่พ่อใหญ่มาแต่ยาม พ่อใหญ่มาแต่ยามใส่ ยามหลุม ได้บ่ปลาปลา ได้สองตัวโอ้ยขึ้นได้ต่อของเจะของบ่ล่ะ บ่ควา ไปไปไปเอ้ยบ่ทันมีปลาเนาะน้ำหัวก็มา พูดล่ะ อ๋อเพิ่นมาแต่ใส่เบ็ดยามหลุมเนาะ ถ้าฝุ่นก็เลยคุ้ยมาแล้ว ถ้านี่ก็อัดกรอบพระ ย่ำเศร้าเด้อพี่น้องย่ำเศร้าตอนนี้
เขาซื้อไปให้กระต่ายเขาบ่ เขาบ่มีปลาปูมาเขา มันบ่พอเขาเสียมัน
อืม
วันละเก้าสิบ อีกเล่า
อืมเนียนโอ้สุดยอดเลย ครั้งแล้วครั้งแล้วบัด ครั้งแล้ว ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้เด้อใส่กรอบแล้วหลวงปู่หลวงพ่อนี่บัด
พอได้ยินซื้อแล้ว
เด้อพี่น้องเด้อเหรียญห้าสิบตังค์ก็มีเด้อเนี่ยเหรียญบาทสมัยเก่าโบราณนี่ เรือหงส์เด้อพี่น้องเรือหงส์ก็มีนี่
ไปไป
นี่
บ่ได้ยักโต
นี่เรือหงส์
เออ
รัชกาลที่เก่าเด้อเรือหงส์อย่างดีเลยเนี่ย เหรียญล่อหาก็มีเหรียญล่อหาก็มี
เดี๋ยวเว้นเขาก็ย่ำเว้นน้ำมือกับมาขายอยู่หรอก
เด้อพี่น้องเด้ออยากได้ อยากได้ติดต่อมาเด้อนี่หลวงพ่อคูณก็มี เนี่ย หลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จเอ้ยรุ่นรับเสด็จได้พี่น้องหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จรุ่นรับเสด็จก็มี หลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จก็มี
มีหูไปนี่
เหรียญล่อหา
ฮะ
บ่
ไปซี่ซี่แล้ว
เหรียญล่อหา
บ่
อืมหยัง เนี่ยเพิ่นจี้ให้เอาตุ้มหูใส่พร้อม
แต่ตุ่มหูมัน คนหูเบาเขาเป่าไปใช้ก็ได้
โอ้นี่ขุนแผนขุนแผน นี่เด้อผู้ใดอยากจีบ
ขุนสร้างไปใส่ขุนสร้างยืนยืน
ผู้ใดจีบสาวว่าเป็นมาขุนแผนนี่เด้อเนี่ยได้เมียหลายเด้อเนี่ยผู้สาวหุ่มมักบึ้มบึ้มเนี่ยนี่ละเอิ้นขุนแผนขุนแผนนะพี่น้อง
ขุนสร้างเป็นคนไทย
หนังสร้าง
นี่ขุนแผนเด้อ
หนังสร้าง
ฮะ
นี่ขุนแผน
น้อง
เออ
อันนั้นก็หากล้วย
ขุนแผนขุนแผน
ดีนะ
ถ้าผู้ใดเอาขุนแผนไปสิได้นางวันทองมาเลยเด้อ
เขาเจ้าตะพูตะแม่ล่ะสร้างเพิ่นฟันให้ กับแม่ โอ้ยจังปีแล้ว
เอาสร้างมานำบ่มื้อนี่ เดี๋ยวเอ้ยน่าจะสร้างมานำเนาะ มันเป็นย่ำสร้างมาตั้งแต่ว่าย่ำนี่ตอนย่ำสร้างมาไหม
ถ้าปลาเขาบ่มีหมองนอน
อ๋อ
เขาอยู่
กดไปตีไข่ทั้งหมดแล้วก็ลงเฟซ
เอาตีไปเอาดิอัดกรอบตีเอาเก่าไปอัดกันเลยก็ได้วิกรอบผ้าเอาไปอัดกรอบผ้าเลยมีผ้าปะ ผ้าดี
เอาผมอัดรถ
มีอัน
โอ้ยบ่ต้องมีออกไปดอก
เอาผมอัดเลยกับเจ้าน่ะ
<laughs> เอาก็อัดเลยหลวงพ่อยังไงเดี๋ยวหลวงพ่อพิมพ์ดิ <laughs> ซื้อหลวงพ่อพิมพ์นะ
มาบอกหูใส่ มาบอกไปหาอยู่นี่
ยายตีบาทองค์ละจักบาทล่ะยายองค์จักบาท อ๋อมาอัดคู่คนมาเนาะมีหลานสี่คนหรืออัดสามบาทหนึ่งเนาะบาทนี้เนาะ ฮะ
ท่านมีนะ
มันสิได้คู่กันบ่มันสิบ่ว่ายายหักพิงจังติ
มาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้
เอาหลวงพ่อใส่น่ะ เอาหลวงพ่อได้มาอัดพร้อม
นักว่าไปบ่ได้วะ
<laughs>
สายในข้อมันสิขาดนะ
เอาพระองค์แล้วองค์เดียวก็พอแล้ว
บรรลุนเอาสร้างมานำเด้อบรรลุน อยากเบิ่งช้างว่าพาเด็กน้อยขี่ช้างเลย
เอาแล้วก็ดี
เป็นอยู่สุรินทร์หรอวะพี่น้องมันมีช้างละ
บ่ค่อย
ที่สร้างญาติ
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นมาแต่โตผู้เดียวเนาะเอารถพ่วงมาเนาะหาอัดพระ
ต้องอย่าง
<coughs> หาอัดพระหาขายพระพร้อม ขายเหรียญบาทพร้อม ขายเหรียญโบราณพร้อม อยู่แคมทางบ้านเฮาเด้อเนี่ย
กินจักวันน่ะล่ะ